2เครื่องให้คุณตากับคุณยาย อันนี้ของแถมนะคะ
อ๋อ
ของแถม อันนี้คือแท่น อะไรนะคะ
เป็น robot เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นค่ะ
อ๋อ robot หุ่นยนต์ดูดฝุ่น2อัน แล้วก็ power bank
Power bank สองชิ้น
2ชิ้น คือนี่
10,000 มิลลิแอม
10,000 มิลลิแอม ดีมาก แล้วก็
เป็นหูฟังบลูทูธ
หูฟังบลูทูธค่ะ2อัน แถม2อันเพราะว่า แม่นุ้ยซื้อ2เครื่องนะคะ2เครื่องให้คุณตากับคุณยาย เดี๋ยว มีกระเป๋าด้วยลืม กระเป๋า2ใบ เลิศมาก เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปให้ตากับยายกันไป มีอะไรมาให้
มาจากไหน
อะไรมาให้คุณยาย อันนี้ให้คุณตา
ไอคอน
อะไรดูซิไหนดูซิอะไรพี่พันดูซิ
มันคืออะไรอ่ะ
อะไร อันนี้เหรอคุณตาอะไร
อันนี้มันคือ
ว้าวโทรศัพท์เอง
เฮ้ย
ว้าว โทรศัพท์เครื่องใหม่แล้ว
คนละเครื่องเองคนละเครื่อง
ว้าว
ให้คนละเครื่องเลย